วันนี้ส้มก็จะมาแชร์ trick ลดน้ำหนักที่ส้มทำแล้วเห็นผลจริงแล้วก็ปลอดภัยใครๆก็ทำตามได้ด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ทุกๆวันส้มก็จะทานเป็นตัวนี้เลยค่ะ Keto Gummy รองรับการลดน้ำหนักแบบวิธีคีโตมีประสิทธิภาพกว่าการลดน้ำหนักแบบอื่นถึง ห้า เท่า ซึ่งเขามีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ทานแล้วไม่โยโย่แน่นอน ด้านในกระปุกก็จะมี gummy รูปร่างน้องหมีแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าน่ารักแล้วก็รสชาติอร่อยเปรี้ยวอมหวาน ทานง่ายแถมยังพกพาสะดวกส้มพกติดตัวตลอดเลย วิธีทานก็คือง่ายมากเลยค่ะ ทานวันละ สอง ชิ้นก่อนมื้ออาหาร สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ทานแล้วสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติไม่ต้องอดอาหาร กระบวนการทำงานของ Keto Gummy ตัวนี้นะคะ จะเผาผลาญพลังงานส่วนเกินเปลี่ยนจากไขมันมาเป็นพลังงานค่ะ ทานแล้วสามารถออกกำลังกายควบคู่ได้ก็จะยิ่งมีหุ่นเพรียวแล้วก็ลีนได้ไวขึ้นค่ะ สูตรนี้คือเขาช่วยคุมน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ แถมช่วยคุมหิวทำให้เราอิ่มนานขึ้น นอกจากนั้นแล้วยังช่วยฟื้นฟูร่างกายบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งอีกด้วยค่ะ ใครที่ต้องการลดน้ำหนักแบบกลไกธรรมชาตินะคะ แนะนำ gummy คีโตกระปุกนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้นะ